สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำแม่อังคนางค์ แฟนพันธุ์แท้นะคะอย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ Subscribe อังคนางค์ คุณไชย OFFICIAL ว่าซั่นช่องของแม่อังคนางค์ค่ะมื้อนี้ก็มีลูกหลานมาสัมภาษณ์นะคะม.3 มาจากโรงเรียน ชานุมานวิทยาคมนะคะก็มาจั่งซี้ล่ะค่ะก็บอกลูกหลานเขามานะคะส่วนมากมาแล้วสิพากันหิ้วนั่นหิ้วนี่มาแม่อังคนางค์บอกเลยว่ามาหาแม่อังคนางค์นั่นบ่ต้องเอาหยังมานะคะเพราะว่าลูกหลานกำลังร่ำเรียนใช้เงินใช้ทองอยู่บางคนก็อยากเอานั่นเอานี่มาฝากบ่ต้องนะคะแม่อังคนางค์ยินดีค่ะให้ลูกให้หลานค่ะ บ่ต้องเอาหยังมาฝากแม่อังคนางค์เด้อค่ะมีหยังอยากถามประวัติอยากถามเรื่องหมอร้องหมอลำแนวใดแนวใดก็ให้มาโลดมาหาแม่อังคนางค์โทรบอกมื้อนี้ก็บ่ได้นัดหมายอีกค่ะโทรแม่อังคนางค์กำลังเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนอยู่ตัดหญ้าตัดยุงอยู่นะคะ <laughs> ทำความสะอาดมันรกหลายค่ะพอดีหลานชายมาตัดให้เนาะค่ะเพิ่นเป็น ป่าไม้จังหวัดเพิ่นก็เกษียณแล้วอันเห็นอานี่โอ๊ย แล้วก็ไอ้เพิ่นก็ เป็นหลานนะคะหลานอันของสามีนะคะของพ่ออำนวยสิริมณีค่ะเขามาตัดให้ทั้งผัวทั้งเมียเขาว่าเหลือโตนนะคะเขามาตัดให้แล้วเขาก็เมือแล้วฝนตกนะคะแม่อังคนางค์ก็เฮ็ดเอาเองจะเอาผ้าเขาไปถิ่มไสเดี๋ยวนี้มาตัดนั่นตัดนี่ว่าสิตัดจักหน่อยจั่งสิเข้าเมือเนาะค่ะก็มีความสุขจั่งซี้ล่ะค่ะชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะชีวิตสิมีอิหยังหลายก็มีแค่นี้นะคะบั้นปลายชีวิตนะคะลูกหลานมา บ่ต้องถือหยังมาให้แม่ อังคนางค์ค่ะยินดีค่ะอยากฟังเพลงหยัง อยากฟังลำหยังก็ บอกมาเด้อค่ะสิพยายามสิหา กลอนม่วนๆมาลำให้ฟังเนาะค่ะค่ะ ก็ ดูนั่งดูเดือนเพ็ญลอยเด่นลอยอยู่บนนภา คิดถึงวาสนา ไร้คู่เสน่หาโออะนิจจาชะตาคนจนโออะนิจจาชะตาคนจนจนเงินละเขาว่าจนรักจนนักจนใจเต็มทน ใครเราจะเกิดมาจน เลือกได้อย่าเกิดอีกคนจะหนีความจนไปลูกเศรษฐีจะหนีความจนไปลูกเศรษฐี <coughs> มันยังเข้าคน <laughs> อยากเด็ดดาวเดือนบนฟ้าเอามาร้อยพวงมาลีคลองหนุ่มรูปรอคนดีไม่เลือกจะจนมั่งมีขอให้ใจดีมาเป็นแฟนนางขอให้ใจดีมาเป็นแฟนนางมาอยู่กลางดวงใจ มาอยู่ใกล้แนบข้างฮักบ่จืดบ่จางบ่มีวันเมินมางอังคนางจะร้องเพลงกล่อมนอนโอ้อังคนางจะร้องเพลงกล่อมนอนนอนเด้อพี่ก็หลับตาเด้อพี่น้องมัดมีสิให้นุ่งผ้าไหมไปทางใดยาสิมองสาวอื่นให้ส้มซึ่งตั้งแต่น้องผู้เดียวสาวได้เดียวให้หลับตาเด้อพี่หลับตาก็หลับตาเด้อพี่บ่ต้องหลับตาเด้อฟังแม่อังคนางหันห้ามหลับตาเด็ดขาดเดี๋ยวนี้นะแม่อังคนางมีลูกศิษย์ค่ะมา เพิ่นมาฝากค่ะ อันพ่อเป็นผู้พิพากษาเด้อค่ะมีลูกชายเดียวอยากให้เรียนหนังสือพ่อกับแม่ก็ฮ้ายฮ้ายฮ้ายอยากให้เรียนหนังสือบ่อยากให้มาเป็นหมอลำเพิ่นน่ะเป็นหมอลำจั่งใดไอ้มันสิไปเลี้ยงตนเลี้ยงตัวได้จั่งใดเพิ่นว่าเอามาก็ยอมแพ้ก็ยอมแพ้ลูก อันหัดเว้าลาวพ่อก็ไทยแม่ก็ไทยคนใต้แล้วก็หัดเว้าลาวเป็นค่ะลำก็เป็นเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ยังบ่ได้เปิดโตเด้อค่ะ <laughs> หมอลำมาเรียนกับแม่อังคนางเป็นร้อยๆบ่มีไผลำได้แบบนี้นะคะเขาเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นแมนเป็นผู้ชายเต็มตัวแต่ลำบ่ลำของไผลำแต่แม่อังคนางแล้วก็ลำเสียงแม่อังคนางนำนะคะตอนนี้ถ้าหลวงตาสิ้นคิด หลวงตาสินทรัพย์ วัดบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ช่องเม็กรอให้เพิ่นตั้งชื่อให้ก่อนจั่งสิเปิดโตเด้อค่ะเด้อ ม่วนอีหลีลำคือแม่อังคนางอีหลีอันเป็นตางึดตาง้อบ่เรียนหนังสือบ่กินข้าวกินน้ำพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงเป็นใยสิไปลำได้จั่งใดสิไปอยู่ได้จั่งใดอยู่หั้นอยู่กับแม่อังคนางนี่ก็บ่เป็นหยังค่ะอันรักเขาแพงเขา มาอยู่ก็คือลูกคือเต้าเพิ่นว่าสิเอาหลายปานใดค่าสอนค่าเรียนบ่ได้เอาจักบาทค่ะแม่อังคนางบ่เอาผู้ใดอยากเรียนหมอร้องหมอลำก็มาเรียนมา กับแม่อังคนางได้บ่เอาจักบาทค่ะสอนให้ฟรีอยากให้รักษาวัฒนธรรมของเรานะคะเป็นคนดีค่ะเป็นหมอลำก็ดีเป็นหยังก็ดีเบิดว่าแต่เป็นคนดีคิดดีทำดีทุกวินาทีข้าวหนึ่งเม็ด ถือว่าเป็นพระคุณค่ะรู้จักกตัญญูรู้คุณนะคะ ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ RS บริษัท RS ดังมากพี่รู้จักไหม RS บริษัทคุณยาย
อาสยามพู้นแหล้ว
อัดให้บริษัท RS นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ใส่ดนตรีวันนี้ใส่ดนตรี โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อยโอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าสีเล่เล่หอมดอกแค่ยามคังคัง ฟ้ามยามตะเวนละตกคำคอยลงลอยเด่น แม่นวังเวินแม่นวังเวิน ยละนะ เอาแค่นี้นะลูกสาธิตแค่นี้นะ เอ้ย นี่คืออีสานลำเพลินปี 2515 ในหนังเรื่องบัวลำพูค่ะแล้วก็มีเพลง เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูลหากบ่จริงทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราคนนั้น นี่คือเพลงสาวอุบลนะครับแต่สุดท้ายแต่ก่อนมาขึ้นจังหวัดอุบลพี่คงลืมสาวอุบลแล้วเนาะทีนี้คุณยายมาแล้วว่าพี่คงลืมสาวอำนาจเจริญชานุมานโคกสารเทิงแล้วเนาะเนี่ยก็เปลี่ยนนะคะแต่ก่อนอุบลลูกเดชานุมานโคกสารนะคะค่ะก็อีสานลำเพลินที่คุณยาย ไม่รู้กี่ปีตั้งแต่2515กี่ปีมาแล้วเอ่ย
50 ปีค่ะ
50 ปีเหรอลูก
ค่ะ
ขนาดนั้นเหรอหนูยังอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ ค่ะคุณยายรำตั้งแต่10ขวบตอนนี้ก็68ก็50ปีแล้วนะคะลูก
ค่ะ
ก็มีลำเพลินลำอะไรมีหลายอย่างคุณไปเปิดดู YouTube คุณยายมันจะมีเยอะมาก โอ้ยน้อชายมาเห็นหน้าจักว่าจะทำข่าวพวกผู้เอามานี่มีเหลวไปเมียเสียงกองเชียร์ร้องส่งเป็นเพลงเสียงบรรเลง อะไรนะ
ของกองวง
สิ่งของกองวงเอาไปช่วยหน่อยนะพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยก็ไป
เปิดตรงบนโต๊ะร่อนตรง
เริ่นตรง มาระบงกันไหมคุณพี่หากเมียไม่มีแล้วพี่อย่าไปยืนงงยืนงงละยืนงงยืนงงยืนงงละยืนงงยืนงงเสียงระบงส่งท้ายตีดังเสียงระฆังดังแว่วเปียวมาหากละพี่อยากหันษาก็เชิญออกมากลับวงเลยพี่ลำวงนี้สิมีมาหลายอย่างอีสานเฮาที่สร้างมาร้องใส่กันว่าสำนั้นเต้นใส่เสียงกองเอาพี่แป้นหลงอ้องสองตาข้าง
ตรงน้ำตาคา
ตาค่ะคุณตาค่ะฟังลำอังคนางก่อนใหม่ฟังลำอังคนางก่อนใหม่จะสุขทุไทยถ้าหาได้รับฟังจิโกจิโกอย่าดังจะร้องให้ฟังม่วนซื่นหมู่เซลขันมามาแล้วมาเอาแนวมันไวมาเอาไหนมันหวานหากละพี่คิดต้องการสาวอีสานละเป็นผู้นอนำหากละพี่ไม่ที่ชินน้องหากินทางร้องทางรำพี่ในไม่ต้องสงสัยหากพอใจกับสาวหมอลำน้องเสียเอาพี่ไปนำไปเต้นรำกับอังคนางโบไปน้ำโบไปน้ำน้องโบพอรูปโลฝากรักไม่ตีทำอีหลีสิไปน้ำข่อยบอ
คือไทยอ่ะ
เนี่ยคุณยาย ก็นี่จำได้ตั้งแต่อายุคุณยาย15ปี โกแก่อย่าเซลสมัยก่อนจิโกมันเยอะใส่กางเกงขาบานจิโก ก็แต่งอาจารย์ก็แต่งให้คุณยายร้องโกแก่อย่าเซล ค่ะก็นี่คือลำเพลินเขาเรียกลำเพลินก็ลำภูไทยลำภูไทยก็ โอ้ย โอ้ โอ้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  โอ้นอย้อนว่าฝนดอกมันแรงย้อนว่าฝนดอกมันแรงอีสานเฮาดินมันแกนจังได้แลนดอกหอบผ้าหาบ้านเข้าสู่กรุงป้าบ้านเข้าสู่กรุงเด้นอ โอ้นอใจนางไม้มาดมุ่งจังถิ่มทุ่งนามาฟังเมตตาจากคนรวยได้ช่วยเหลือมีงานบางนั่งน้ำตารินย้อยนั่งน้ำตารินย้อยลมบ่อยๆอยู่บ่ทิศ เขาลงเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่เป็นลำตังหวายค่ะเขาก็มามีคนหนึ่งก็ พูดภาษาได้นิดหน่อยนอกจากนั้นก็พูดไม่ได้คุณยายก็เขาดีมากค่ะเขาต้อนรับดีมากแล้วเขาดูตั้งใจดู เขาให้เกียรติแล้วเขาดูมีแต่ญี่ปุ่นเขาดูเวลาคุณยายรำหรืออะไรแต่งตัวเขาจะมอง เขาบางคนมองโอ้โหเขาชื่นชอบไม่รู้เป็นยังไงเขาชื่นชอบในวัฒนธรรมอีสาน ชอบทั้งการแต่งตัวทั้งชุดทั้งอะไรนะคะลูกเขาเป็นเกียรติของเราค่ะเพราะฉะนั้นก็ อะไรก็เกียรติก็อยู่กับตัวเราอะไรก็ดีหมดเป็นอะไรก็ดีนะลูก เป็นแหล่งที่เพลงที่ทำชื่อเสียงทุกวันนี้คุณยายไปไหนก็ร้องอีสานลำเพลินแล้วก็ สาวอุบลรักษ์ส่วนมากจะร้องเนี่ยเขาจะขอประจำพี่จ๋าหลับตาไว้ ลำตังไว้ลำผู้ไทยเนี่ยผู้ไทยสาวไทยกล่อมโลกเพิ่งมาอัดชุดใหม่กับพี่พลอยอัดใหม่หมด รู้สึกคนสนใจมากเปิดเป็นเท่าไหร่ลูก
2 ล้าน
เป็น2 ล้านกว่าเป็นวิว2 ล้านแต่ไม่ใช่คุณแม่ทำคุณยายทำนะคนอื่นเขาทำ แล้วตอนนี้คุณยายกำลังตั้งช่องอังคนางอะไรนะลูกอังคนางคุณชัย
Official
Official เขาว่าอะไรนะลูก Official โอ้คุณยายก็ไม่รู้
เป็นทางการเป็น
<laughs> ก็พี่เอ๋ยก็เป็นคนถ่ายแล้วก็ แอดมินอะไร
บนนอนเฮ้ยอย่าคุ้มหาย เข้าบนนอนเฮ้ยไปนอโอ้ยนอ อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย อาละหังอาละกาขอวันท่ากลมกราบย้อมือแปะใจเก่าขอว่าด้านผู้ฟัง เมื่อนี้อังคณางน้องสาวหมอลำมาออกท่า พอตัดท่าพวกหมู่เจ้าไปเว่าให้ซอยงาน พวกลูกหลานก็จังได้พ่อหมู่มาหอมปุ่น อุบลพัฒนาพ่ออำพรผู้เป็นคู่เขา ตอนลูกติดมาลายลอยหากินรับจ้างเอว หนูอังคนางเป็นลูกน้องขอไหวก่อนตีลำ ก่อนสิได้เริ่มเรื่องลำเรื่องแสดงจริงพ่อแม่เอ้ย ขอตักเตือนประชาชนน้อยเดียวอภัยด้วย เมืองที่เฮาเดี๋ยวนี้เจริญที่ความสิหงรัฐบาลความเจริญไปเมืองบาน ให้หุ่งเฮืองโอ้ยเมืองบาน ให้หุ่งเฮือง ไอ้น้อโอ้ยน้อ
นางงามจากเมืองจีนเออ เอากันเป็นคนไทยเลยนี่ <coughs> นั่งลง